อ่ะ โอเค เริ่มเกมใหม่นะ Normal ใครเขาเลือก Easy กัน อันนี้จะเป็น Final ที่ ภาคที่2ที่ผมเล่นนะ ภาคแรกผมเคยเล่น ภาค7มาก่อน แต่ว่า ตอนนั้นเป็นเด็กกันเล่นไม่ผ่าน ไม่ใช่เล่นไม่ผ่าน ไม่มีเวลาเล่น
目覚めてからの
<laughs>
13日が
เวลา 13 วันแล้ว หลังจากที่พวกเราตื่นขึ้นมา
世界の終わりの始まりだった。
มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของจุดจบเท่านั้น ตื่นขึ้นมาจากอะไรนะ หลับไหลเป็นหนูทดลองอยู่อะไรอย่างงี้ปะ การสแกนเกิดขึ้น
本気か？
เอาจริงดิ
黙ってろ。
เงียบไปหน่อย
頼るからな。
ขอให้โชคดีแล้วกัน เฮ้ยเธอทำได้
大丈夫か？
เธอเป็นอะไรไหม
ルシじゃねえからな。
ฉันน่ะ ไม่ใช่ไอเซ่หรอกนะ ไอเซ่น่าจะเป็นพวกศัตรูปะ มีน้องควิกด้วย
どうにかなるもんで。
ยิ่งเร็วยิ่งดี
みんな戦うとよ。
ทุกคนพร้อมจะสู้นะ
足手まといだ。
ดีเลย
よこせ。
เอาไหมฉัน หนีแล้ว
そっちかよ。
เฮ้ย ผม F4 นะ ภาคนี้ธีมจะเป็น อนาคตนิดนึงเป็นเครื่องจักร
おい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 、冗談じゃないぜ。
คล้ายๆกับภาค 7 เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหน่อยนะ
たまったもんじゃねえな。
พวกมันน่ะส่งปืนใหญ่มา
どうするんだ。
そこで見てろ。
พวกเราทำไงดูและเรียนรู้ซะ ทำไง เล่นไง อันนี้ โอเค Active Time Battle Tutorial ฮะ อ่ะ ระบบภาคนี้จะไม่ค่อยเหมือนกับภาคอื่นนะ เพราะนั้น ไป ปกติแล้วเวลาจะไหลไปเรื่อยๆ ในระหว่างการต่อสู้ เพราะนั้นโปรดดู ATB Gauge อย่างช้าๆนะฮะ ภาคนี้เป็นระบบ Action Time Based นะ แปลว่าเป็น เวลาจริงใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ตัวละครจะ กระทำ action เมื่อ ATB ชาร์จเสร็จนะฮะ ขึ้นอยู่ว่าคุณจะสั่งอะไรเขา ก็คือสั่งไปก่อนใช่ไหม แล้วก็รอให้เกจเต็ม ตัวละครก็จะโจมตี คุณสามารถใช้ คำสั่งหลาย ๆ อย่างได้ แล้วก็ปลดปล่อยภายในครั้งเดียว การเลือก Auto Battle นั้น จะ list คำสั่งมาให้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ แล้วก็เลือก Ability เพื่อที่จะสั่งคำสั่งพิเศษ ที่เรากำหนดเอง ก็ คำอธิบายของแต่ละคำสั่งจะปรากฏอยู่ด้านบนนะฮะ อย่า ตรง Help ใช่ไหม โอเค ตอนนี้ลองเลือก Auto Battle Command ไปยัง Auto Battle นะปึ๊บ พอกด Auto เสร็จจะมี Action โจมตี 2 อัน วางอยู่บน Command Queue เมื่อเราเรียนรู้ Ability ใหม่ก็จะใช้ ความสามารถอื่นนอกจาก Attack ได้นะ อันนี้คือใส่มาแบบ auto ให้ ตอนนี้ ให้คุณเลือกเป้าหมายของการโจมตีนะฮะ โอเค เมื่อต่อสู้กับตัวละครหลาย ๆ ตัว ก็ให้ใช้ลูกศร แล้วก็ กดปุ่ม Confirm โอเค ตอนนี้คุณเจอศัตรูตัวเดียว เพราะฉะนั้น การเลือกง่ายมาก ก็คือกด Confirm ไปเลย หลังจากเสร็จสิ้นการโจมตี คุณจะสามารถใส่คำสั่งมากกว่านี้ได้ ต่อสู้ต่อไปจนกว่าจะกำจัดศัตรูได้ ตัวละครตอนนี้มี 2 ตัวคือ Lightning ที่เป็นนางเอก แล้วก็ Sazh เป็นเพื่อน ของ นางเอกนะ ผมรู้สึกว่านางเอกภาคนี้คือ Lightning เท่าที่หาข้อมูลมา โอเค โชคดี Auto Battle โจมตี ตอนนี้มีคำสั่งเดียวอยู่ใช่ไหม Ability อ่ะ ที่มี Attack กับ Blitz โอเค Blitz น่าจะเป็น skill เหวี่ยงดาบทันที หนีไป เฮ้
やってみやがれ。
ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นี่หว่า เดี๋ยวนะ มันเริ่มท้าทายขึ้นแล้วใช่ไหม ได้เวลาไปแล้วนะ ฉันมาแล้ว กระโดดเลย วิ่ง
来るぞ。
เอา ลุกขึ้น
勘弁してよ。
เจ้านี่นี่มันไม่ยอมแพ้เลยนะ ตอนนี้เราเป็นป่าแล้วใช่ไหม ไม่ได้ เอ๊ะ เราจะเปลี่ยนตัวละคร เวฟกันละ บิดเลย บิดคือควงดาบไปเฉย เราไม่มีป้องกันอะไร โพชั่น โอเค แล้วเราก็ไม่มีป้องกัน ป้องกันไงวะ ป้องกันไม่ได้อยู่แล้ว
どりゃ。
โอเค 5 ดาว แล้วก็ได้ potion มาเพิ่ม ปกติ Final ภาคก่อนๆจะเป็นแบบ Turn Based นะฮะ แต่อันนี้ก็จะเป็น Action Time Based แล้วก็ภาคหลังๆก็จะเป็น Real Time Battle
ああ、
อ้ายพระเจ้าช่วย ฮะ
やったな。
ทำได้แล้วนะ
軍人さんなら市民を守れよ。
ไม่ใช่ว่าเธอควรจะปกป้องประชาชนเหรอทหารถ้าหมายถึงว่าเธอน่ะเป็นทหารของทางการใช่ไหมล่ะ
あんた政府の軍人だろ。なんでパージに歯向かってるか、そこんとこを聞かせて。
軍は抜けた。
ทำไมถึงพยายามที่จะหยุดฉันเคยเป็นทหารมาก่อน
おい待てよ、おい。
<laughs> เหมือนข่าวเลย เธอจะไปไหนน่ะ ฮะ
父ちゃん、孤軍奮闘だ。
โชโคโบ ไม่เคยพักเลยใช่ไหมพวกเราเนี่ย
え、あらら、道ないじゃん。あった、ここ降りんのかよ。ああ。
โซนห่วงห้ามนะ Hanging Heads Hanging Heads ระบบควบคุมกล้องนะฮะ เปลี่ยนไหม อันนี้คือ เมาส์ขวา Standard ผมชอบแบบ ปกติ นะ Y invert ผมให้ default แล้วกัน ในเมื่อ เขา จัดมาแบบนี้ โอเค คุณได้ บันทึกการเดินทางที่เรียกว่า Data Log นะฮะ มันจะปรากฏข้อมูลอยู่เรื่อยๆ เมื่อมี Data Log ใหม่ขึ้นมาก็จะปรากฏ แจ้งเตือนคล้ายๆ Notification บนมุมบนซ้ายนะฮะ กดดู Data Log
こんなと こ進めんのか？
ยังไงวะ ปุ่มสี่เหลี่ยมอ่ะนั่นแหละ Data Log ปึ๊บ โอเค แล้วก็จะมีอีเวนต์ Chapter 1 เขาบอกว่า Lightning และ Sazh ขึ้น รถไฟของทหาร กลุ่มทหารที่ชื่อว่า Purge นะฮะ มาพร้อมกับชาวเมือง แล้วก็ ท่ามกลางความขัดแย้ง แล้วก็ความสิ้นหวังผู้คน Lightning นั้นได้ปรากฏตัวขึ้น เหมือนปฏิวัติ เนื้อเรื่องคล้ายๆ Final 7 เลย เธอสามารถจัดการกับการ์ดที่ไม่ระมัดระวังตัวได้ แล้วก็ ช่วย กระตุ้นให้ซาแล้วก็ชาวเมืองคนอื่นลุกฮือขึ้นสู้กับทหาร อันนี้ก็ โอเค ก็จะเป็นอีเวนต์ ซึ่งผมก็ขี้เกียจอ่านนั่นแหละ <laughs> กราฟิกได้อยู่ พวกเราจะผ่านที่นี่ไปได้ยังไงอะ Lightning <laughs> ยังตกใจด้วย Access เข้าถึง เซฟ โอเค ผมก็เกริ่นไว้เท่านี้ก่อนนะ ไว้
ひでえありさまだぜ。
ใช่ ทางยุ่งเหยิงเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย นะครับ ผมไปต่ออีกนิดนึงก็ได้ การเจอกับศัตรูนะฮะ จะมีศัตรูเดินตรวจตาอยู่บนถนนในระหว่างที่เดินทาง ถ้าเกิดว่าอยู่ในอาณาเขตการตรวจจับของศัตรูแล้ว มินิแมปมุมบนขวาก็จะปรากฏ เป็น กระพริบกระพริบเป็นคำเตือนนะ การเจอศัตรูเนี่ยจะต้องเข้าสู่ battle ก็เป็น งาน stealth stealth ก็บ้าแล้ว <laughs> โอเค stealth ก็บ้าแล้ว <laughs> ตอนนี้มีศัตรูอยู่2ตัวนะบิน ไม่มีไอเทม
なんだこりゃ。
เธอคิดว่านี่คืออะไรเนี่ย
いや、軍隊の道具かい。
กองกำลัง ทหารเนี่ยมีของเล่นอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ อะไรไม่รู้ interact ไม่ได้ กด X เพื่อดูแผนที่นะฮะ ถ้าตรงไปเรื่อยๆอยู่นะ ไปยัง destination status มี strength มี magic มีดาบ stat น้อยดี ไม่ยุ่งยาก
早速置いてけぼりか。
อ่ะรอฉันหน่อยได้ไหม
よっ。
ไม่ต้องกดกระโดดเลยนะ เฮ้ย ตอนนี้น่ะ
おう、どこも兵隊だらけ。
พวกมันออกมาเล่นกันแล้ว ใครเขา stealth กัน ใครเขา stealth กัน <laughs> แล้วมันก็วิ่งไปหาเพื่อนเรานะ ได้ Phoenix Down มาอันหนึ่งโอเค ของดี
なんて、
ไม่อยากเชื่อเลย
まるで戦場だぜ。
ที่นี่มัน เขตสงครามชัดๆอ่ะ
今、なんか飛んでったぞ。
ไอ้พวกบินต่ำนั่นมันคงไม่พยายามจะฆ่าฉันหรอกนะ ไอเทม <laughs> <laughs> ลองเสียงหลบ
いくらパージが嫌だからって素人が軍隊と戦うなんてよ。
ไม่อยากจะเจอพวกนั้นเลย
軍よりもパルス送りを恐れたんだ。
ตายดีกว่า
地獄だ。
ถูกส่งไปให้พอสนะ
地獄ねえ。
ก็ใช่นะ
ここもそんなに変わらんぜ。
แบบนั้นก็ไม่เลว ที่นี่ก็ไม่ใช่สวนสวรรค์สักหน่อย
飼いならされた軍用だ。大した敵じゃない。
เอาน่า
あんたにとっちゃそうだろうがよ。おい。
พวกนี้เนี่ย บางทีอาจจะไม่ใช่สำหรับเธอก็ได้นะ <laughs> ตัวผู้หญิงบอกว่า
やるしかねえよな。
มันก็เหมือนกับเดินเล่นในบ้านแหละนะ มันไม่เหมือนเดินเล่นในบ้านนั้นไร อะไรสแต็ก ข้างบนนั่นเลยนะ ออกไปสำรวจอีกนิดนึง เอ๊ะ ลืมไป อ๋อ มันมีที่ให้สำรวจเข้ามา นี่ไง ไอเทม โพชั่น
押すなって。
ไม่ต้องผลักกันหรอกนะ <laughs> ไม่ได้ผลักใจเย็น โอเค part แรกก็ขอเท่านี้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย อ่า